안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความปังของ LISA ในตอนนี้กับการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่นะครับนั่นก็คือ Best Kpop ในงานประกาศรางวัล MTV EMA หรือว่า MTV Europe Music Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วที่ LISA ของเรานั้นเนี่ยได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับกับการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสาขา Best Kpop จากงานประกาศรางวัล MTV EMA MTV Europe Music Awards นะครับ จากก่อนหน้านี้ LISA เนี่ยก็เคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขา Best Kpop เช่นเดียวกันกับงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards นะครับ ครั้งนี้ LISA นั้นเนี่ยก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงอีกเช่นเดียวกันเป็นรางวัลสาขา Best Kpop เหมือนกันจาก MTV Video Music Awards นั้น LISA ก็สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะครับ ครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็ดีใจกันมากๆแล้ว เพียงแค่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ปังแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้ LISA กันเยอะๆเลย โดยในงาน MTV EMA สองพันยี่สิบสอง เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเลยของทางสหรัฐอเมริกา รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลในสาขา Best Kpop เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดังๆ ปังๆ ทั้งนั้น BLACKPINK เองเนี่ยก็มีชื่อเสนอเข้าชิงรางวัลสาขานี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีเพียงแค่ศิลปินเดี่ยวคนเดียวเท่านั้นที่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสาขา Best Kpop นั่นก็คือ LISA ในฐานะของศิลปินเดี่ยวนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยทางเว็บหรือว่าทางงานนั้นเนี่ยก็เปิดให้แฟนๆได้เข้าไปโหวตกันได้แล้วกับรางวัลสาขา Best Kpop นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ LISA อยากเชียร์ LISA เป็นการส่วนตัวสามารถเข้าไปโหวตกันได้เลย หรือว่าใครนั้นเนี่ยที่อยากจะเชียร์ทั้งวงก็สามารถเข้าไปโหวตได้เช่นเดียวกันนะครับ ทางเราจะแปะ Link Vote ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปคลิกโหวตให้กับ LISA กันได้เลย หลังจากนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าความปังของ LISA นั้นเนี่ยจะซ้ำรอยเป็นครั้งที่ สอง หรือเปล่ากับการคว้ารางวัลสาขา Best Kpop จากงาน MTV มาได้อีกหนึ่งครั้งมาได้อีกหนึ่งถ้วยนะครับ แค่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยก็ถือว่าปังสุดๆแล้วนะครับกับฐานะของศิลปินเดี่ยวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ว่าความปังนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะครับต้องรอดูการจัดงานว่า LISA เนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลนี้มาได้หรือเปล่า ถ้าหากว่า LISA ของเราสามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ก็จะเป็นรางวัลสาขา Best Kpop รางวัลที่ สอง แล้วจากงาน MTV แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ งานแรกนั่นคือ MTV Video Music Award ครั้งนี้เป็น MTV Europe Music Award นะครับ หากใครที่อยากให้ฝันนี้เป็นจริงนะครับ สามารถไปกดโหวตให้กับ LISA กันได้เยอะๆเลย เพิ่มความปังให้กับ LISA มาทำให้ LISA นั้นเนี่ยได้รับมงที่ สอง ต่อกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ